Only the most awe-inspiring thunder can shatter the heaviest darkness.
เป้าหมายแล้วตอนนี้สามตัว โอเคเดินมา พยายามตี มันจะไม่แรง แต่ว่าอันตีไปแล้ว ตี เฮ้ยนาคอสโล โอ้โห damage โอเค
โอ้โห เดินมาก็เจอเลยร้านแอดมินต้น ที พี เจ็ด สำหรับใครที่สนใจดีเกม ROV เริ่มต้นราคาซื้อขนมฮีโร่ skin rare rune ครบ มีให้เลือกหลายแบบปลอดภัยแน่นอน ไปเลือกกันได้ในแอดมินต้น ที พี เจ็ด และสำหรับใครที่สนใจร้านเติมตรงสุดคุ้ม เติมแล้วได้ skin สวยๆก่อนใคร รวดเร็วทันใจไม่ยากใน Melo Top Up ใครสนใจด้านล่างเลยนะ
มีปวดนิ้วกันบ้างแหละนะ ใครติดเม็ดตัวเนี้ย เรื่อง damage นี่ไม่สู้นะครับ แต่ว่าเรื่องของการปล่อย damage อย่างต่อเนื่องนี่อันดับต้นๆเลยนะสำหรับตัวนี้ อันดับแรกเลย กดตี พลังงานเต็มแล้วก็จะได้ skill แบบสองรอบนะครับ เห็นไหมมันจะนิ้วล็อกเพราะการตีนี่แหละไหม <laughs> ถ้าสังเกตปุ่มตีผมนี่กดไปหลายรอบมากเลยนะครับ โอเค แต่วันนี้ก็ได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ใช้มานาได้เรื่อยๆค่อยทำไป ไม่ต้องรีบ <laughs> ไม่ต้องรีบจนแบบนิ้วล็อก สิบห้า ยี่สิบนาที อืม ค่อยๆต่อไปครับ ออกเป็นรองเท้ากันเวทนะครับ ยังไงครับ อันตีผมมาก่อนนะครับ นิดเดียว ไม่มีติ๊ก อืม นะครับ อ่า โอเค <laughs> กันเวทชิ้นเดียวก็เห็นผล เดี๋ยวเล่นเป็นดาบตีเร็วเนาะ ตอนนี้เน้นตีเร็วนะครับ โอ้คุณจะฆ่าได้นี่ผมคิดว่าคุณต้อง ไล่กันแบบ สนั่นเมืองแน่ๆ กี่ตัวเนี่ย เฮ้ย สามปะ เคนก็อยู่ล่าง ตกไปเป้าหมายแล้วตอนนี้สามตัว โอเคเพื่อนมา พยายามตี ถึงมันจะไม่แรง แต่ว่าอันตีไปแล้ว ตี <laughs> ตัวหนึ่ง อืม เหมือนจะมีเคน นี่ไง เฮ้ยเหล็กนาคอสโอ้โหเรียบร้อยเลย เฮ้ย โอเค damage แต่ละทีนี่ไม่แรงครับแต่ว่าได้เรื่อยๆ ได้เรื่อยๆ <laughs> ออกเป็นเกาะยังได้เลยเนี่ยสายแทง หนึ่งสองสาม เฮ้ย ulti โอ้โหมี ulti ด้วย ไม่รู้ว่ามี ulti เกือบละ late game เราเราอาจจะถึกก็ได้นะครับเคนเอาไม่ลงหรอกนะ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะเบต้านี่พอตัวนี้มาปุ๊บไม่ชอบเล่นแต่อาญานะ ก็จะเจออาญามาขึ้นตัวเนี้ย อะไรเห็นไหม ได้เรื่อยๆนาคอสเล็งผมปะเนี่ยกลับดีกว่า
Compassion is the greatest.
สตันดีจัด skill สอง เฮ้ยนาคอสโล โอ้โห damage โอเค ไม่แต่ว่าพอเลือดเหลือน้อยนี่ เราได้ล้าตลอดเลยนะไม่รู้เป็นไร แต่พอเลือดเต็มนี่ damage เกือบไม่เข้านะครับ เนี่ย ไม่ว่าตียังไงก็แรง นะ อือหือขาป้อม เฮ้ย ผมห้อยพระอยู่ไม่ต้องกลัว อาญานี่เปรียบเสมือน พระองค์หนึ่งในเกม อาร์ วี นะครับที่ใช้ <laughs> สำหรับในการแบบเสริมแกร่ง ห้อยพระไว้จะได้แบบแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย อืม เคนก็ไม่กล้าล้วงนะ เคนเราจะล้วงใครดีครับเนี่ย เอาล่างก่อนนะครับ มากับอาญา ชิ้นนี้เลย
Your tower has been destroyed.
อ่า แปลงร่างครับ อืม โอ้โห ทำไมไปช็อตคีปอ่ะ เมื่อกี้ผมกดตีคนแล้วนะ อะไรกันครับเนี่ย อาญาไม่อยู่ ทำยังไงดี เราต้องอยู่อย่างไหวพริบ อันติสามารถเปิดตอนล้วงก็ได้นะครับ หรือว่าเปิดตอนโดนแบบ นี่แหละ เปิดเลย แล้วก็พุ่งตีพุ่ง อืม ตาย โอเค ประมาณนี้ นี่ของยังไม่เต็มนะครับ ถ้าของเต็มก็น่าจะยืนนานกว่านี้เนาะ
You have defeated an enemy. Victory!
Here we go. Only the most awe-inspiring thunder can shatter the heaviest darkness.